สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องผู้ที่สนใจเลี้ยงผึ้งครับ ครับ มื้อนี้ก็หยอดน้ำมันเคี่ยงมาเรื่อยๆ ครับ มาเจอกล่องนี่ เป็นฮูบักใหญ่ครับ ฮอยกระแต ฮอยหยังบ่กัดอะ นี่ครับ เพราะว่าผึ้งกล่องนี่เฮ็ดเป็นฮูใหญ่อยู่แล้ว มันก็เลยมาทำ มันมากวนออก กวนออก น่าจะเข้าไปเฮ็ดฮังอยู่ในก็บ่จักนี่ แต่ว่ายังบ่ทันเปิดเบิ่ง พี่น้อง สิพาเปิดเบิ่งทางในมันสิมีฮังหนูฮังหยังครับ มาเบิ่งพร้อมๆ กันพี่น้อง ฮูใหญ่นี่บ่ดีครับ เฮ็ดให้อิหยังเข้ามาอยู่ได้ แต่บ่มีฮังกระแตพี่น้อง แต่ว่ามันกัดฮูบักใหญ่ แต่มีมด มดก็มดบ่อันตรายเลยนะ มดขายาว มดซุมนี้มันเป็นมดไต่เร็วครับ แต่บ่อันตรายต่อผึ้งปานใด เขาอยู่นำผึ้งได้ มดซุมนี้ แต่ว่าผมก็สิไล่ออกคือเก่า ตัวร่องรอยฮอยกระแตกัดนี่ อีกบ่ช้าบ่นานมันก็สิมาเฮ็ดฮังให้นี่ครับ การเฮ็ดกล่องผึ้งฮูใหญ่ๆ เฮ็ดให้อิหยังเข้าได้ง่ายพี่น้อง ถ้าเฮ็ดฮูแปะๆ นี่ มันก็สิเข้าได้เฉพาะผึ้งกับมดกับขี้เกียจครับที่เข้าได้ นอกนั้นมันก็ต้องกัดเข้าครับ คือกล่องนี่ล่ะ มันกัดเข้า แต่มันเฮ็ดฮูใหญ่อยู่แล้ว มันเลยกัดง่าย มันเลยกัดอ้อมๆ ครับ บัดนี้ก็สิทำความสะอาดนะครับ ลนไฟไล่มด เดี๋ยวมันเคี่ยง ไว้เขาเข้ามาอยู่ แต่ไปเบิ่งกล่องนั่น กล่องนี่มีผึ้งพี่น้อง อยู่ใกล้ๆ กัน เห็นบ่ บินเข้าบินออก น่าสิอยู่บ่ทันโดนดอกเนี่ย เพราะว่ามันผึ้งงานบ่ทันได้บินนำ บ่ทันได้เล็งครับ นั่นกล่องนั้นก็อยู่หั่น ก็บ่ไกลกันปานใดครับ อันนี้ก็สิได้ทำความสะอาดไว้ กล่องนั้นก็ได้ให้เขาเข้ามาอยู่ใหม่ครับ สำหรับคนเลี้ยงผึ้งครับ เว้าสู่กันฟังครับ สวัสดีครับ